โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเรากันอีกเช่นเคย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณแปดโมงเช้าเนาะเอ่อ ten days out สิบ วัน from the stage uh my first competition, first bodybuilding competition ถ้าสังเกตเห็นดูดิอ๋อนี่คือผลจากการเล่น เอ่อ leg day ไม่มีความเจ็บปวดอะไรทั้งสิ้น แต่ว่า อาจจะทำให้คนอื่นตกใจได้อืมเอาล่ะ ตอนนี้ เราก็กำลังจะไปที่ฟิตเนสเพื่อที่จะไปทำการ cardio เนาะสี่สิบห้า นาที วันนี้จะลองทำเป็น fast fasted cardio ก็คือท้องว่าง แล้วก็วันนี้เราจะไปเดินท็อปกันด้วย เราจะไปเดินเซ็นทรัลอุบลกัน เพราะว่าอยากจะเก็บก้าวนะครับ ก็เป็นเป็น way ที่ดีมากเลยนะ เป็นทางที่ดีในการที่จะเพิ่ม activity ในแต่ละวันก็คือการไปเดินห้างนั่นเอง แล้วก็วันนี้ผมจะทำ cheat ด้วยนะ ก่อนจะมา cardio นะครับ ผมก็จัดเอ่อ black coffee หรือว่ากาแฟดำไปประมาณสองสกู๊ปก็สองช็อตนะเนาะ ประมาณ สองช้อนชา ก็เพื่อที่จะไม่ให้ fast มันเบรกเพื่อที่จะไม่เป็นการทำลาย fast แล้วเราก็จะไป cardio กันตอนท้องว่างมาดูกันว่า จะรู้สึกแย่ไหม ก็ให้คาเฟอีนช่วยชีวิตเราไป ให้คาเฟอีนคอยยื้อความเหนื่อยล้าในร่างกาย แบกรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ในร่างกายไม่มีอะไรเลย ตอนนี้ เอ่อไกลโคเจนต่ำแล้วนะ ตอนนี้ต่ำรู้สึก เอ่อรู้สึกเหนื่อยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ผมจะเปลี่ยนการ train เป็น lower body แล้วก็ upper body นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น high rep เรียบร้อยนะ เพราะว่าเล่นตามจำนวนเดิมน้ำหนักเดิมไม่ได้แล้วนะครับเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน งานวันเด็กจ้า
A few moments later.
แถมโบนัส น่วม สภาพน่วมจัดเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็อาบน้ำทำธุระเสร็จเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่ cardio สี่สิบห้า นาที fasted ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กินอะไรนะอืมโดยปกติเนี่ยผมก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าจะโปรโมทการทำ fasting หรือว่าการเอ่อ skip meal หรือว่าอะไรประเภทนั้นนะ แต่ว่าคือหนึ่งเลย ตอนนี้ผมไม่ค่อยหิวสักเท่าไหร่อืมไม่รู้ทำไมนะครับ ผมก็เลยยังไม่กินสองก็คือเอ่อมาดูนี่สองก็คือตอนนี้ไก่ไม่มี ไม่มีไก่เหลือแล้ว เพราะว่าไก่หมดนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวค่อยเก็บไว้กินทีหลังแล้วกัน แล้วก็มันไม่ได้หิวมากด้วยไม่รู้ทำไมนะอืมแปลกเหมือนกัน วันนี้ไม่หิว ก็เดี๋ยวจะ เอ่อไปหาอะไรกินอยู่ที่เซ็นทรัลเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ก่อนจะกินเราก็จะไปเดินเล่นๆก่อนสักสามสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงนะ เพื่อให้มันเผื่อมันจะหิวขึ้น แล้วเราค่อยหาอะไรกินอยู่ที่
ร้านกำลังจะมาเปิดใหม่ โอ้โห สวีทครัวซอง
โอเคครับหลังจากที่เรามาถึงตรงในส่วนของลงจากรถแดงไปที่เรียบร้อย เราก็จะต้องมาต่อที่รถฟ้าเนาะแต่ว่าตอนนี้รถฟ้าไม่มีไอ้รถฟ้ามาพอดี ผมกำลังจะบอกว่าตอนนี้ผมกำลังเดินรอรถฟ้าเป็นระยะเวลาประมาณสิบนาทีแล้ว ก็ถือว่าได้เป็นการ cardio ไปด้วยในตัวแล้วโอเค เดี๋ยวขึ้นรถกันแล้วก็ไปเซ็นทรัลเลยคือตอนนี้เราก็มาถึงในเซ็นทรัลเป็นที่เรียบร้อย คนโคตรเยอะ เพราะว่าเป็นวันเด็กอะเนาะแต่ว่าก่อนอื่นก็เข้าห้องน้ำก่อน แล้วก็ค่อยไปเดินเล่นสักสี่สิบห้านาทีเพื่อเป็นการ burn fat แล้วก็ทำให้หิวด้วยผมไม่หิวเลยตอนนี้แปลกมากนะครับผม สี่สิบห้านาทีเริ่ม
หลังแข่งเจอแน่นอน
โอเคครับ breakfast มื้อแรก meal number one ของวันนี้ก็จะมีส่วนของ เอ่อแหล่งโปรตีนก็จะเป็น Select Tuna ในน้ำเกลือเนาะ แล้วก็ มันม่วง เอ่อสองร้อยกรัม แล้วก็ สลัดบาร์จากท็อป ก็จะมีอกไก่บวดสองชิ้น ไข่นกกระทา แล้วก็อินทผลัม ฟักทอง แล้วก็มันมันหวานไทย อันนี้ อันนี้เป็นมันญี่ปุ่นนะครับ สองร้อยกรัมผมลองซื้อมาดู ประมาณนี้มื้อแรก แล้วก็จะเป็น pre-workout ไปด้วยเลยนะ อืม สลัดบาร์ซื้อมา เอ่อ ร้อยสี่สิบบาทครับ คือหลังจากที่มารอบก่อนผมซื้อสลัดไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาท แล้วก็มี เอฟ ซี หลายคนถามว่า โอ้โหทำไมสลัดมันแพงจังพี่ คือ ต้องเข้าใจก่อนว่าวัตถุดิบในท็อปอ่ะคือมันสดใหม่แล้วก็ดีมากๆครับ ผมยอมจ่ายได้ ผมยอมจ่ายได้ ร้อยสี่สิบบาทผมก็จ่ายได้ครับ เพราะว่ามันอร่อยอ่ะ มันกินแล้วมันไม่เหมือนเราไปกินอยู่ตลาดคนละเรื่องเลยรสชาติ Easy meal.
โอเคก็เสร็จไปที่เรียบร้อยสำหรับการมาเดินชิวๆอยู่ที่เซ็นทรัลอุบลราชธานีนะครับ แล้วก็ ก่อนกลับผมก็ แวะซื้อสลัดอีกรอบนึงคราวนี้หมดไปอีกประมาณ เก้าสิบหก บาท รวมๆแล้วเนี่ยวันนี้ผมหมดกับสลัดไปรอบแรกหมดเอ่อ ไป เจ็ดร้อย กรัมหรือประมาณ เจ็ด ขีด คราวนี้ สี่ร้อย กรัมเอ้ย สี่ร้อยแปดสิบสี่ กรัมหรือประมาณ ห้าร้อย กรัม โดยรวมแล้วทั้งมื้อแรกแล้วก็ตอนนี้ผมซื้อมา ทั้งหมด หนึ่งจุดสอง กิโลหรือว่า หนึ่งพันสองร้อย กรัม รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบ บาทนะ ไม่รู้จะมีใครหมดเงินกับสลัดเยอะเท่าผมไหมนะครับ วันนี้ก็หมดไป สองร้อยสี่สิบ บาทก็ แต่ว่า เต็มใจนะ เต็มใจหมดเลยเพราะว่า มันอร่อย มันอร่อย มันสดใหม่ มันไม่เหมือนไปกินอยู่แบบตามตลาดนัดนะครับ คนละ ฟีลลิ่งคนละอย่างกันแหละ รสชาติมันอร่อยมากนะครับ ก็ จัดเพิ่มเลยแล้วกัน
Two thousand years later.
โอเค ตอนนี้เราก็กลับมาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่เราได้ทำการไปซื้อไก่แล้วก็เดินเล่นอยู่ใน เซ็นทรัลอุบลราชธานีนะครับ ก็คือ ตอนนี้เก็บก้าวมาได้ค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ รู้สึกอิ่มมาก เพราะว่าที่กินไปมีแต่ไฟเบอร์ แล้วก็มีแต่ผักเต็มไปหมด เอ่อ แหล่งโปรตีนที่กินไปเมื่อเช้าก็จะมีแค่ทูน่าแล้วก็เอ่อไก่ไก่ฉีกนิดหน่อยที่ได้จากสลัดบาร์เนาะ แล้วก็ carb ก็จะมีแค่ ที่หลักๆเลยนะ carb หลักๆเลยก็จะมีมันม่วง แล้วก็ มันญี่ปุ่นที่ไปซื้อมา รวมๆกันประมาณ สองร้อย ห้าสิบ กรัม อืม ซึ่งมันพวกมันพวกมันพวกเนี้ย ในร้อยกรัมมันจะมีประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ แคลอรี่นะ อืม ก็ คิดซะว่า carb ที่ผมได้ในมื้อแรกก็จะประมาณ เอ่อ ประมาณ ร้อยแปดสิบถึงสองร้อย แคลอรี่ ประมาณแค่นั้นเองนะครับ พลังงานที่ได้จาก carb มีแค่ สองร้อย แคลอรี่ ที่เหลือเป็น เอ่อ ไฟเบอร์ แล้วก็พวก โปรตีน เออ โปรตีน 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 ส่วน carb จากผักมันก็ค่อนข้างน้อย น้อยมากๆ ส่วนมื้อสุดท้ายผมก็จะ คิดว่าเดี๋ยวจะไปหากินบุฟเฟ่ต์แล้วกัน <laughs> ไปกินบุฟเฟ่ต์กันนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นบุฟเฟ่ต์อะไรนะครับ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีแหล่ง fat ด้วยที่กินไปในมื้อแรกก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อไข่นกกระทาสี่ฟอง ไข่นกกระทาสี่ฟองแคลอรี่ถึงร้อยไม่ไม่แน่ใจนะครับ ก็โดยรวมผมว่ามื้อเช้าผมไม่น่าจะเกินพันแคลนะ น่าจะประมาณ เจ็ด หกเจ็ดแปดร้อยแคลประมาณนั้นนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไป workout แน่นอน pre workout หนึ่ง scoop แล้วก็ เอ่อกินน้ำเยอะๆ ดื่มน้ำเยอะ เนี่ยวันหนึ่งช่วงนี้ สิบ วัน ten days out ผมจะต้องกินในถังเนี้ย ให้ได้มากกว่า สาม หรือก็คือ หก ลิตรขึ้นไปนะครับ เพื่อที่จะให้มัน กินเยอะๆเลยอะช่วยให้ช่วยในเรื่อง energy ช่วยในเรื่องของความสดชื่นอะไรต่างๆ แล้วก็ กินไว้เยอะๆเพื่อที่จะจะได้ไปเขาเรียกว่าอะไร ตัดน้ำในช่วง หนึ่งถึงสอง วันสุดท้ายนะ เพื่อให้ร่างกายมันชินกับการที่เรามีน้ำเยอะๆในช่วงแรก แล้วพอ สองสาม วันสุดท้ายเราก็จะลดเหลือวันละ หนึ่งจุดห้า ลิตร มันก็จะขับน้ำเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ โอเค
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah. With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
Connect the dots straight to the start of intoxicating want. Lingering touch, these soft words whispered in the dark, set my heart afire.
โอเค เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการ cardio สามสิบ นาที หลังจากที่เราทำการ weight training เป็น upper body เน้นไปในส่วนของ back workout ต่อมาก็ได้เวลากินแล้วมาดูกันว่าจะกินอะไรบ้าง
เอ่อ เอาแตงโมกับมะละกอครับ
เอาล่ะตอนนี้เราก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าความพิเศษก็คือ เราจะกินพวกสลัดแล้วก็ผลไม้ก่อน เพื่อที่จะเป็นการลดพลังในการที่จะกินซูชิ แล้วก็กำหนดกินไม่ให้เกิน สามสิบ คำเนาะปกติกินประมาณ ห้าสิบหกสิบ คำ ก็จะลดลงเหลือ สามสิบ ไม่ให้เกินนี้นะ ก็จะกินสลัดไปก่อน ก็จะมีซุปมิโซะด้วย โอเค ก็จะเปิดที่สลัดก่อนเลย กินบุฟเฟ่ต์อย่างไรให้ เจ้าของร้านได้กำไร แตงโม มะละกอ ซูชิบ้าง ผมพยายามเลือกที่เขาใส่ซอสน้อยที่สุดนะ แล้วก็อันที่เป็นเนื้อที่ เป็นหน้าที่ไขมันต่ำที่สุด อย่างเช่นอันนี้ ตับ แล้วก็ดูเหมือนจะมีซอสนิดเดียว โอเค ลุย อืม คำหนึ่งน่าจะไม่เกินห้าสิบแคลอรี่ครับ อืม จากที่เคย จากที่ลองดูคร่าวๆแล้ว อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ากิน ห้าสิบคำ เออ ถ้ากินสามสิบคำ นั่นคือสามพัน เอ้ย นั่นคือหนึ่งพันห้าร้อยแคลอรี่ สามห้าสิบห้า แต่มันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่แคลอรี่ที่มาจาก เอ่อ คาร์บอย่างเดียวนะ มันก็มีโปรตีนอะไรนะ อืม เออ ก็ ขอตัวกินก่อนครับ แล้วก็เจอกัน เมื่อกินเสร็จ โอเคครับ หลังจากที่เรากินซูชิเสร็จนะ อืม ผมก็ยังไม่อิ่ม อืม ผมก็เลยกลับมากินสลัดที่ซื้อไว้ตอนกลางวันอีกนะครับ แล้วก็ เหตุผลที่มีการ cheat หรือว่า cheat แหละไม่ใช่ refeed หรอก อืม cheat มัน cheat เลย อืม เหตุผลที่ผม cheat ก็เพราะว่าหนึ่งเลยคือ ผมจะลองฝึก เอ่อ โหลด carb ดูนะครับ โหลด โหลด โหลดแป้งดู แล้วก็ อย่างที่สองก็คือ เอ่อ เจ็ดวันสุดท้ายนะ ผมจะ carb จะต่ำมาก คืออาจจะกินวันละ เอ่อข้าววันละสองร้อยกรัม สาม สองร้อยหรือไม่ก็สามร้อยกรัมนะครับ ลองดูก่อน แล้วก็ อีกสักพักหนึ่งก็จะเปลี่ยนเป็นคีโตแล้ว ก็คือ carb ศูนย์นั่นเองนะครับ ก็เลยกินก่อน กิน carb ไปก่อนนะ ลองจะจะจะลองฝึก load carb ไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นคีโตในอาทิตย์สุดท้าย อืม ก็มาดูกันว่าจะเป็นเช่นไร จะตายไหมก็ <laughs> รอติดตามชมกันได้นะครับผม โอเค ตอนนี้ก็กินสลัดไปก่อนนะ ก็ ทั้งหมดมีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบเยอะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก channel channel เราด้วย Thailand Aesthetic อยู่แล้ว โอเค เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย